สวัสดีค่ะ พบกับช่องชญาดา channel นะคะ วันนี้เพิ่งจะมากินลูกชิ้นแล้วก็คุยไปด้วยนะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ เป็นฮอทดอกนะคะ ทอดนะคะ เป็นฮอทดอกเอ่อนมนะคะ แล้วก็ฮอทดอกหมูเด้งนะคะ อร่อยค่ะ เจ้านี้ จะน้ำจิ้มของเรานะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ น้ำจิ้มว้าหกไปแล้ว <laughs> แล้วก็ แล้วก็ผักสาระแหน่นะคะนะคะ นี่นะคะ กลัวไม่เห็นน้ำจิ้มก็เลยเทให้ดูอะค่ะ เป็นมุก <laughs> มาทักทายกันนะคะ พอดีวันนี้ว่าจะออกไปซื้อของก็เลยมาอัดวิดีโอพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ที่ใครที่หิวนะคะ ช่วงนี้เพิ่งก็จะยุ่งๆหน่อยค่ะ ก็จะมีลงคลิปนิดหน่อย แล้วก็ คิดถึงก็แวะมาทักทายเพื่อนๆ ใครที่ว่างก็เข้ามาชมมาติดตามได้นะคะ กดไลค์กด subscribe ให้พึ่งมั่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป พึ่งจะได้มีกำลังใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวน้อยมาก แล้วก็ยอดการติดตามรับชมนะคะ พึ่งก็ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆด้วย ก็เข้าใจนะว่าเราไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ เราก็เลยไม่มีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเราเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ พึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ช่วงนี้มีคนละครึ่งเข้ามานะคะ ที่ร้าน แล้วก็เราชนะ แล้วก็ใช้สิทธิประชารัฐประชารัฐสามอย่างเลย พึ่งก็ทำงานเยอะเยอะอะค่ะ แทบจะไม่ค่อยมีเวลาก็เหนื่อยด้วย แล้วก็ร่างกายเราก็ไม่ค่อยดีด้วยอะค่ะ
ถ้ากรจะยกเลิกการแต่งงานกับดวงรัตน์แล้วมันจะไม่ดีตรงไหนเหรอ
เดี๋ยวมา ทานด้วยกันนะคะ คุยกันนานแล้วเดี๋ยวคุยไปด้วยแล้วก็ทานไปด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีคลิปแบบว่านั่งกินแล้วก็คุยก็เลยเอ่อต้องคุยให้เข้าใจก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกินไปด้วยคุยไปด้วยเดี๋ยวลิ้นพันเดี๋ยวคุยไม่เข้าใจเนาะ ต้องอดทนมากๆเลยใช่ไหมคะการทำคลิป
พี่ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเสียหายตรงไหนนะ
เพราะว่า ลำบากมากเลยต้องเข้าใจอะว่า
ความจริงแล้วเนี่ยนะ แม่เนี่ยไม่เคยเห็นด้วยเลยสักนิดหนึ่ง
กว่าจะได้แต่ละคลิปคนทำคลิปก็ลำบาก
ที่กรจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น
ยิ่งตอนนี้โควิดเข้ามา
เพราะกรน่ะเขาเป็นคนดี
เราไม่สามารถที่จะไปเที่ยวไหนได้เยอะๆเหมือนแต่ก่อน
ทำงานด้วยก็เก่ง
ก็ได้แค่อยู่ที่บ้านแล้วก็ทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
แม่น่ะนะ อยากจะให้ยายที่นาได้แต่งงานกับพ่อกรซะด้วยซ้ำไป
ลงคลิปไปเรื่อยๆแต่คลิปไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะอยู่แต่บ้านเหมือนกันค่ะ
ที่นาน่าจะได้มีผู้ชายดีๆมาคอยดูแล
เราพาใบใหญ่มากเลยค่ะ
ที่สำคัญที่สุด คือ จะได้นอนตายตาหลับ
อาจจะมีเสียงรถเข้ามานะคะ เพราะว่า นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าร้านเลยค่ะ ไม่ไม่มี ไม่ได้ไปนั่งในบ้านนะคะ เผื่อลูกค้ามาก็จะได้ขายของไปด้วย แล้วก็ นี่แหละค่ะ อัดคลิปวิดีโอทานไปด้วยนะคะ เพิ่งถึงไม่ค่อยได้อัดคลิปทานไงคะ เพราะว่าบางทีลูกค้ามาก็จะไม่ค่อยสะดวกไงค่ะ อร่อย มื้อเช้านะคะเนี่ย ลองท้องก่อน เดี๋ยวจะไปพันทองอยู่อะค่ะ ก็เลย ลองไว้นิดหน่อยก่อน วันนี้วันศุกร์ก็ ประชารัฐเข้าด้วย แล้วก็เมื่อวานนี้ได้ ได้เป็นงวดแรกของเราชนะนะคะ ได้ สองพัน บาทนะคะ ใครที่ ยังไม่เข้าใจการใช้สิทธิ์นะคะ
คุณ คุณจะไปไหนคะ
แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาก็จะได้ เหมือนลงสมัครนะคะ พวกที่มาตรา สามสิบสาม ที่ทำงานโรงงานมีบัตรประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาใช้สิทธิ์ที่บ้านพึ่งได้ทุกสิทธิ์เลยนะคะ ก็มาซื้อสินค้าซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ ดีกว่าคนละครึ่งเยอะ คนก็มาใช้จ่ายกันเยอะขึ้น ให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ มียอดขายเพิ่มขึ้นดีค่ะ เงินสดก็ได้น้อยลงมาหน่อย สำหรับคนไทยของเรานะคะ นายกท่านนี้ก็เขาก็ให้เยอะนะ นี่ยอมรับว่าให้เยอะเขาก็ดูแลอย่างดีเหมือนกัน แต่ทุกคนก็ไม่รู้เป็นไรเนาะ ไม่ค่อยชอบท่าน
นี่มันอะไรกันเหรอคะคุณพิมพัก คุณสุธีสั่งให้พิมเอาข้อมูลเรื่องที่ตั้งโรงงาน
มึงก็ว่าเขาก็ดูแลดีอ่ะดีเท่าที่ควรจะดูแลเนาะ
มาให้คุณกุ้งนางค่ะ เอามาให้ทำไมเหรอคะ คุณสุธีสั่งให้คุณกุ้งนางศึกษาข้อดีและข้อเสียของสถานที่แต่ละแห่ง
ใครที่ทำคลิปใหม่ๆก็อดทนหน่อยนะคะ
รวมถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และความเป็นไปได้ในแง่ของการลงทุน
อย่างเพิ่งผ่านโปรแล้วก็
แล้วก็ช่วยสรุปผลให้ทันการประชุมบอร์ดในวันพรุ่งนี้ด้วย
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตังค์นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ถึงร้อย
แล้ว
ร้อยยูโรนะคะ
กุ้งนางจะทำทันได้ไงล่ะคะคุณพิมพัก
ต้องให้ถึงร้อยยูโร ตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยยูโรยูโรเลยค่ะ
พิมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ค่อยๆทำไป ทำไปเรื่อยๆ
ยังไงก็
ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ
ขอให้สนุกกับการทำงานนะคะ
เรามีงานประจำของเราอยู่ ว่างก็ทำคลิป ไม่ว่างก็ ทำงานของเรา งานประจำของเราต้องมาที่หนึ่งนะคะ
กุ้งนางพยายามแล้วจริงๆค่ะพี่กรณ์แต่ว่ากุ้งนางไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียวอะค่ะพี่กรณ์
เมื่อวานนี้ก็มีลงคลิป
ตอนนี้
ต้นวาสนานะคะ ว่าต้นวาสนาออกดอกเยอะมากเลยที่บ้าน
ทำตามที่เคยสอนก่อนนะ
หอมโชยเลยค่ะ เพื่อนๆว่างๆก็มาชมคลิปที่ผ่านมาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยนะคะ อ้อนวอนขอร้องมากมาย
ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้คุยกันถึงไหนนะครับ
อร่อย ทอดเยอะเพราะว่า เดี๋ยวเผื่อเด็กมันกลับมาจากโรงเรียนจะได้ได้กินด้วย นี่ทอดเยอะ เพิ่งกินไม่หมดหรอก เยอะมากเลย เปิดแก๊สทีเดียวก็ทอดทีเยอะๆเลย ทอดใหม่ๆอร่อยดีค่ะ ตั้งแต่ผ่ามาก็ ยกของไม่ได้หนักก็ค่อยๆทำไป
กุ้งนาง คุณกุ้งนางเข้ามาแต่เช้าเชียว ฮะ อีกแล้วเหรอ
ผักมีน้อย
คุณกุ้งนาง ใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งร้องไห้
ซื้อมาเยอะก็เน่าเปื่อยก็เลยมีแค่นี้ค่ะ
ได้
เพราะว่า
เอองั้นโทรศัพท์ไปที่ห้างเดิมอีกครึ่งชั่วโมงนะ
คนที่บ้านไม่ค่อยกินผักมีแต่พึ่งคนเดียวที่กินผักนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อมันติดตู้เย็นมาเยอะ
โอเค
น้ำจิ้มอร่อยแซ่บมากเลย
กุ้งนาง กุ้งนางอีกแล้วเหรอ วันนี้ฉันต้องรู้ให้ได้กุ้งนาง
แซ่บ กลัวเพื่อนไม่เห็น อืม
หวังว่าคุณจะรับข้อเสนอของเราไว้พิจารณานะครับ
แน่นอนครับ
นี่
ผมชอบคนหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์ในการทำงานแบบคุณ
เห็นชัดเลยค่ะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ต้องยกขึ้น
เชิญครับผม
อืม
อ๋อนี่คุณกัญญา
ยั่ว
วันนี้ถ้าจะตามผมให้ไปตามที่ห้องทำงานน้องกุ้งนางนะ
ๆอร่อย มาค่ะ
ได้ค่ะ
ทานด้วยกันค่ะ
เอ้ยคุณกรณ์คะ คุณกุ้งนางนี่คะ
แซ่บเวอร์
อ้าว ที่ผมนัดน้องกุ้งนางไว้ นี่เขาจะไปไหน
นั่นสิคะ
อร่อยน้ำจิ้มก็พอดีพอดีเลยน้ำจิ้มซื้อมาค่ะ
ดูท่าทางรีบร้อนทุกคน
ไม่ได้ทำเองหรอก สองสามวันเลือกอากาศเย็นนะคะ ไม่ค่อยร้อน อากาศดีมากเลย อืมอร่อย
ขอบใจมากนะ
อืม ซับซับซับ ลมแรง ลมแรงมากเลย ลมดีมากเลยค่ะ อากาศดี วิวดีมากเลยช่วงนี้ชอบชอบ อากาศดีไม่ร้อน อืม หยด ยั่วๆจ้า อืม อร่อยมาก แมวร้องหิวด้วยแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กินก่อน อืมสับสับ
ถอยเลยครับถอยถอยเลยครับถอยเลยครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ